สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ
ครับสวัสดีครับก็
เอฟ ซีทุกท่าน
มาอยู่กับช่องชายบ้านนานะครับก็เหมือนเดิมครับ
จากกินข้าวเสร็จก็เริ่มทำการแสดงแล้วครับอาจารย์ชู
เรามาดูฮิตาชิ แซด เอ็กซ์ นะครับเจ้าส้มลายนะครับของอาจารย์ชู ก็โอ้ยฝนจะมาแล้ว ดูสิครับดูเมฆฝนนะครับ โอ้ ดูมืดครึ้มเลยครับนี่ อู้ นี่จะเอาร่มมาบังทำไม ไอ้นี่แหละครับนี่
ตอนนี้เราให้โปเซอร์สองคนแล้วครับ
มาดู
เพราะว่าถ้าอยู่ข้างนอกนี่อาจจะเจอฝน
เจ้าฮิตาชิ
ต้องเอาไปหลบฝนข้างใน
เป็นการเรียงหินนะครับ นี่ครับหิน หินก้อนใหญ่นะครับก็เรียง นี่ครับเพื่อกันน้ำซัดไม่ให้แบบนี่ครับก็ เป็นเขื่อน
สีมันได้เลยเนาะสีรถ
เป็นเขื่อนนะครับ
รถกับงานนี่ได้เลย
ก็ เอาหินเอาหินปัดหินลงไปแล้วก็ เรียงนะครับผม อาจารย์ชูเอาแต่หินเด้อไม่ต้องเอาไอ้ลูกรังเขาลงไปด้วยเด้อ
ลุงครับรถครับ อู้ดันชูสุดจัดครับ กว่าล้นกว่าล้นเลย ไม่ใช่นี้หรือ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ ใส่ชุด อี พี อี สงสัยมีโควิด <laughs> เตรียมชุดกันฝนมาพร้อมครับเพื่อจะ ทำการลงหยิบหินนะครับ เรามาดูเมฆฝนกันนะครับดูสิครับ นี่ครับยังไม่ถึงนะครับ ก็ประมาณอีกสักหนึ่งนาที หรือสองนาทีครับ
ลมแรงมาก
นับ นับถอยหลังไปเลยนะครับ เดี๋ยวก็มาถึงแล้วครับฝนนี้ลูกนี้ อ่านะครับ อ้าว โอ้ฝนมาแล้วครับ พี่นิ่มหลบด้วย โอ้ฝนมาแล้วครับขอหลบฝนก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับโอ้ได้ห้านาทีก็เยอะแยะละ